สวัสดีครับผมมาพบกับเอ็มไทยบ้านเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่คลิปเมื่อวานผมก็ได้ทำมีดแฝดไปนะ เป็นฝัก คือเสร็จแล้วนะครับประมาณ ฝักหนึ่งนะครับ แค่วันนี้ก็แบบอัปเดตนะครับ คือผม เนี่ยตอกหมุดไปนะครับ4จุดนะครับ นี่ก็เก็บงานเสร็จแล้วรอเคลือบเงานะครับ รอเคลือบเงาอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เอามาใส่มีด อันนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ ประดู่แดงนะครับ ส่วนฝักก็เป็นไม้พยุงนะครับ นี่ครับนี่ก็ไม่มีการลักลอบไปตัดไม้ในป่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะประมาณอันนี้เลยนะครับ คือผมซื้อมาจากในเฟซนะครับ ถ้าใครสนใจก็เม้นมานะว่าผมซื้อไม้มาจากไหนไม้สวยๆครับ คือไม้พยุงเอ้ยไม่ใช่ไม้ประดู่แดงผมก็เป็นคนหาเองนะครับ ก็เป็นส่วนรากไม้นะครับ เป็นรากไม้ ประดู่แดงนะครับ ที่ผมแบบไปหามานะครับ เนื้อฝักก็ผมทำไว้แบบแน่นนะครับกันเด็กด้วย นี่นะครับ ผมเชื่อว่าแรงเด็กอ่ะไม่มีแรงดึง แน่นอนครับ ว่าถ้าเรา ทำตัวแบบนี้คือผมอ่ะถ้าผมขายให้ใครคือแบบ อย่าดึงแบบอย่างนี้นะครับ ดึงเงี้ยก็อาจจะทำให้ฝักแตกได้นะครับ ผมว่าวิธีการถอดฝักที่ถูกต้องนะครับ คือผมจะมาสอนให้นะครับ คุณเห็นร่องตรงแบบอันนี้ไหมครับ คุณอย่าเอานิ้วมาอย่างนี้แล้วคุณดึงแบบอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ มีดบาดมือได้นะครับ คุณต้องเว้นระยะห่างให้เห็นไหมระหว่างที่คมมันจะออกอ่ะ <coughs> แล้วก็เว้นมาประมาณอันนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอานิ้วโป้ ดันไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ คุณก็ แล้วผมจะสาธิตให้ดูอีกรอบนึงครับ จับนี่ก็อย่าจับตรงชิดริมกันไปนะครับ ให้จับประมาณเลย ปอกคอมานิดหนึ่งนะ แล้วก็ดึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใบก็ประมาณใบของช่างหน่อยนะครับ นี่ก็จะประมาณ อันนี้เลยนะ ก็เป็นมีดแฝดครับฝักก็เสร็จแล้วอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนี้ยังแบบไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็รอเงินเดือนผมออกนะครับ ก็จะ ซื้อไม้มาทำนะครับ นี่นะครับ 11.5 นิ้วนะครับ ใบขาวก็เอามาขัดต่อเพิ่มนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับด้าม ก็ขนาดมันก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ผมทำ ขนาดใกล้เคียงนะครับ เพราะว่างานเป็นงานมือด้วยครับ เพราะว่าผมอาจจะทำให้เหมือนกันทุกเล่มนี้ก็แบบ มันนี่ก็ยากอยู่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งรับคมไม่ได้แค่ นิดนิดเดียวเองนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวก่อนนะครับ ก็เหลือแค่รับไอ้ที่ผมทำฝักเสร็จแล้วนะ ผมก็รับคมไว้ก่อน คือว่ารับคมไม่ได้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมทำฝักเสร็จแล้วก็เหลือแค่เอา น้ำยาเคลือบเงามาเคลือบนะครับ ว่าผมถ้าใครที่มีน้ำยาเคลือบไม้ดีๆก็แนะนำหน่อยนะครับ นี่ก็แบบ นี่คือมีดผมก็แบบ นี่ผมไม่ได้ทำยัง มีดคู่นี้ผมแบบยังแบบไม่ขายนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มั่นใจครับ เพราะว่าแบบฝีมือตัวเองแบบได้ไหมรอมีอุปกรณ์ครบก่อนนะครับ แล้วผมก็ทำงานประจำด้วยครับ ก็จะ คู่นี้ก็ยังแบบไม่ขายนะครับ ก็เก็บไว้เป็น ของสะสมด้วยนะครับ ตอนนี้นี่ผมขายไป2เล่มแล้วนะครับ ขายไป2เล่มก็เหลือประมาณ8เล่มนะครับ ก็ ผมก็จะฝึกฝนเรื่อยๆนะใครมี น้ำยาเคลือบไม้ดีๆก็แนะนำกันบ้างครับ วันนี้ขอลาแค่นี้นะครับ